ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับ ที่วัดพระธรรมกายนะครับ มานั่งรอก่อนที่ไปต้อนรับพระธรรมยาตรานะครับ ที่หน้าวิหารคดของหลวงปู่ วัดปากน้ำภาษีเจริญพระผู้ปราบมารนะครับ สำนักงานใหญ่ก็เอาเป็นเหมือนออฟฟิศของพระธรรมกายก็ย้ายไปที่อาคารยายหมดแล้วนะครับ โครงสร้างก็ ประหยัดสุดประโยชน์สูงจริงนะครับ ใช้งานได้เยอะจริงๆ ก็นั่นแหละครับ วันนี้มาสร้างบารมีนะครับ อายุ 47 ปีแล้วนะครับ เวลาก็ผ่านไปไวมากนะครับ เข้าวัดพระธรรมกายมา 28 ปีนะครับ สร้างบุญสร้างบารมีนะครับ 2 ปีนี้นะครับ พระธรรมกายก็เงียบเหงาหน่อยนะครับ กับ สาธุชนก็ไม่ได้มาวัดนะครับ มีเฉพาะบุคลากรภายในวัดเท่านั้นนะครับ เพราะว่า สถานการณ์โควิดนะครับ นั่นแหละครับ วันนี้มาสร้างบารมีนะครับ วันนี้เข้าวัดไวมากนะครับ เข้าวัดตั้งแต่ 11:30 น.นะครับ ก็ปลื้มนะครับ ได้มาวัดไวนะครับ ชีวิตมนุษย์นะครับ เกิดมาเพื่อสร้างบารมีนะครับ กว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นของยากนะครับ กว่าจะได้มาเจอครูบาอาจารย์ผู้มีบุญบารมีนะครับ อย่างหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายก็ยิ่งยากอีกนะครับ เอาท่านย่อย คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้นะครับ แล้วก็มาประพฤติปฏิบัติ ให้ลูกๆได้มาประพฤติปฏิบัติใช้ได้เลย กินได้เลยนะครับ แค่เดินตามเท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับได้มาสร้างบุญ มาต้อนรับพระธรรมยาตรา 2,000 กว่ารูปนะครับ เป็นบุญกุศลอย่างยิ่งใหญ่นะครับ บุญนี้เป็นบุญใหญ่นะ เป็นบุญอสงไขยอปปานังนะครับ ทำบุญถูกวิชาธรรมกายด้วยนะครับ เอาบุญฝากทุกท่านทุกคนนะครับ